Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
อะไรกันวะเนี่ย
I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง defornqgamer ก็อยู่ผมรักนั่นเองก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคนะครับการแยกเสียงนะครับหนึ่งต่อสี่นะครับว่าเสียงเนี่ยมันแยกได้ยังไงนะครับก็มันจะมีเสียงเท้าเสียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้เรามาลองฝึกฟังกันดูนะครับว่าถ้าเล่นหนึ่งต่อสี่เนี่ยเราถ้าเราแยกเสียงได้เนี่ยมันจะดีต่อเราขนาดไหนครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอลงเป็นวิลล่าแล้วกันเนาะโอ้มีตี้ลงไปแล้วนะโอเคให้เขาลงข้างบนนี้แหละเราไปลงข้างล่างนะวิธีการเล่นหนึ่งสี่ครับเราไม่ต้องไปลงยัดนะครับมันไม่ตอนแรกมันไม่จำเป็นนะไม่ว่าจะเล่นหนึ่งสี่หรือเล่นธรรมดาก็ช่างนะครับลงยัดเนี่ยมันมันไม่ดีนะครับถ้าเขาได้ปืนก่อนเราก็เราก็เกมนะอืมเดี๋ยวก็หัวร้อนกันไปนะครับนี่ครับถ้าหนึ่งสี่นะเรามาแยกฟาร์มนะครับพอให้เรามีปืนแล้วเราค่อยขึ้นไปบวกนะครับ
Okay.
มีของให้พร้อมก่อนนะครับเราค่อยขึ้นไปนะการแยกเสียงก็จะมีเสียงเท้าเสียงเหยียบหญ้านะครับแล้วก็เสียงกินน้ำกินยานะเสียงระยะประชิดอะไรอย่างงี้นะผมว่าผมพร้อมละมาอัพน้ำอัพยาให้เต็มนะครับเห็นสองคนนะผมจะรีบเก็บเขานะครับจะได้รีบฟาร์มแล้วจะรีบไปหาคนนะเขาไม่ดักผมนะแสดงว่าเขาฟาร์มอยู่ผมรู้ละเขาไม่ได้ยิงผมนี่ตัวเนี้ยผมเอาตัวในอาคารอยู่นะโดนเจ็บเขาออกไปหาเพื่อนเหรอเอ้าทำไมเขาออกไปข้างนอกกันโอเคน็อกหนึ่งไม่ต้องเล่น
Nope.
น็อกสองดีนะผมยิงหัวเขาไม่งั้นผมตายแล้วเนี่ยผมว่ามีอีกไหมอะผมเห็นแค่สองนะ ถ้าไม่เช็คก็รีบเก็บของเลยนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราคิดว่ามีสองตัวนะ เรารีบเก็บของนะครับ ผมเอามาไว้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ ผมเห็นมีอีกหรือเปล่า หรือว่าเขาออกไปยิงบอท มินิเหรอ อืม เอามาก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าผมว่าผมน่าจะไม่ได้ใช้นะ โอเค เมื่อกี้เห็นยิงนะ แต่ว่าน่าจะเป็นบอทนะครับ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันมีตัวยิง จี สาม นี่ใช่ไหม ใช่ดิ มันมีตัวยิง จี สาม อยู่ แสดงว่ามันต้องมีอีกนะครับ ในบ้านปะ เอ้า ในบ้านโล่งเหรอ เมื่อกี้ผมได้ยินตัวยิง จี สาม นะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ อาจจะ อ๋อ นี่ไงศพ อ๋อ นี่ไงครับ จี สาม เดี๋ยวผมจะเล่น จี สาม กับ อ่า อูซี่นะ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะครับ น่าจะมีแค่สองนะ เพื่อนเขา ใช่ไหม ผมขอเช็คชุดก่อนนะ เอ้ย ชุดที่ผมยิง โอเค น่าจะใช่ครับ ประมาณนี้นะ ตรงนี้ไม่มีรถ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมขอหารถก่อนนะ คือบางทีผมเล่น เล่นแต่แซนด์ฮอกเนาะ กลัวทุกคนเบื่อ ก็เลยมาเล่นแบบนี้มั่ง แต่มันจะไม่ค่อยเดือดเท่าแซนนะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างเนาะ ทุกคนรู้เนาะ มันต้องขับรถหากันนะ ถ้าเป็นแซนนะ ยิงปุ๊บมาปั๊บเลยครับ โอเค อย่างที่รู้นะ หนึ่งสี่ เราต้องเก็บยาเก็บน้ำให้พร้อมนะครับ อัพไว้ตลอดนะครับ โอเค จริงๆเล่นหนึ่งสี่เนี่ย ถ้าเก็บแรงผมแนะนำไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบเลยดีที่สุดนะ บอทอีกแล้วนะครับ แต่ยิงรัวไปไหมเนี่ย เอ่อ เฮ้ย มีคนนะครับ มีคนมายิงบอทนะ เสร็จเลย เสียแผนเลย แล้วมีคนมานะ มีรอยรถมานะครับ ผมจะวิ่งเข้าบ้านแล้วกันนะ เพราะว่าเขา เขาอยู่ข้างบนผมนะ เดี๋ยวผมจะเข้าบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะนิ่งแป๊บนึงนะครับ นิ่งปั๊มยานะ มันจะได้เผื่อเขาวิ่งมานะครับ ผมจะค่อยๆขยับไปนะ อืม คอมเพลน เขาน่าจะไม่รู้หรือเปล่าว่าผมอยู่นี่ โอเคเขาขับรถ อ๋อเขาไม่รู้ว่าผมอยู่นี่จริงๆด้วย ข้างบน ล็อกหนึ่ง ใช้เน็ตได้ให้ใช้นะครับ ในบ้านตัวหนึ่งนะ ชุบเพื่อนตัวหนึ่ง ออกข้างนอกตัวหนึ่งนะครับ โดน สองตัว ถอยนะครับถอย ถอยมันได้ระยะเล่นนะมันจะมีระยะเล่นของมันอยู่นะครับ ถอยให้มันได้ระยะเล่นนะถ้าเจอสี่ตัวนะครับ ไอตัวตัวนั้นก็เกือบตายแล้วนะ มาหาระยะเล่นนะครับ เพราะเขาไม่น่าจะรู้ว่าผมอยู่นี่ เช็คเนี่ยได้ระยะเล่นเราเช็คซ้ายเช็คขวานะครับ นู่นนี่ โอเคมีตัวอ้อม
Hey, what happened?
ยังไม่เห็นนะ เขายังไม่เห็นผมนะ ตัวเดิมปะเนี่ย ตอนนี้ไม่รอดครับ ผมบอกเลยตอนนี้ไม่รอด ผมจะเปลี่ยนตำแหน่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาหาไม่เจอนะ มาแล้วนะครับ หน้าผมตัวนึงนะ เข้าไปทางนู้นเหรอ เขาต้องขึ้นรถนะถ้าเขาจะไป อ๋อเขาขึ้นเขา ล็อกนะครับ อ๋อผมเห็นอีกตัวละ มาชุบเพื่อนละ มีกี่ตัวเนี่ยสามเหรอ น่าจะสามนะ ผมไม่มีระเบิดนะครับ ชุบกันขึ้นมาแล้วนะ จะน็อกแล้วนะครับ น็อกตัวหนึ่งนะ น็อกสอง เหลืออีกตัวเดียว อยู่ไหนอะ ชุบเพื่อนปะ ใช่ปะ อุ้ยเกือบ สวยครับ เกือบไปแล้วนะ แต่ผมไม่มีรถอะดิประเด็นนะ รีบฟาร์มนะเผื่อมีคนมานะ เอ่อ ที่นี้เขาพลาดแค่ตรงนี้ว่าเขาไม่ยอมมาปิดผมตั้งแต่ตอนแรกนะครับ โอเคมีคูณแปด อืม คิดว่าได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้แน่นอนครับ ไม่ได้ใช้นะ โอเค เราปั๊มเลือดนะครับ เพราะว่าผมต้องการยานะครับ ผมเป็นคนชอบกินยาน้ำมากนะ โอเค สโมกสำคัญนะครับ สโมกก็สำคัญมากนะ เวลาเล่นนะครับ หนึ่งสี่นะ โอเคไปเถอะ เราจะจุ่มวงนานไม่ได้นะครับ เกาะผมแตกหมดละ เมื่อกี้ผมขึ้นสโคปไม่ ไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้สโคปมันไม่ยอมขึ้นนะครับ โอเควงไกลนะครับ เราหารถดีกว่า ไป ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งปั๊มเลือดนะครับ รอให้มันพ้นวงไปก่อนนะ น่าจะมีคนอยู่นะ ตรงเนี้ย ดักผมปะวะ เวลาวิ่งนะครับ เป้าขาวๆเนี่ยให้เราเล็งไปที่ที่เราคิดว่ามันจะมีคนนะ แล้วมันจะขึ้นสโคปทันนะครับ บ้านนี้อยู่ในวงปะ น่าจะอยู่ปะ อยู่ดิ โอเค เดี๋ยวเรามาปั๊มเลือดในบ้านนะครับ แล้วก็มาดูว่า มา โอเค มีคนจริงๆด้วยข้างบน โอ้โห ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเรายิงอีกตี้หนึ่ง คือถ้าสมมุติว่าอยากได้เกาะใหม่ ถ้าเราไฟท์กับตี้นี้นะ เราตายวงแน่เลย อยู่ที่ผมเลือกแล้วว่าผมจะเลือกไฟหรือเปล่า เอ้ย ผมแจมได้นะ จริงจัง มันมีรอยเท้า ผมแจมได้นะเนี่ย มาจากข้างล่างนะ วิ่งปิดเนินมาเลยนะครับ ผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ผมอยากได้เกาะใหม่อ่ะ ประเด็นนะ นี่ไงนะผม หน้าผมนอกกำแพง เห็นละ สองตัว โอเคเขาชาร์จกัน เขามาหาผมว่ะ เขาเนียนอยู่นะครับ ทำไมเขาออกมาเนียนอะ เราไปเล่นตรงกล่องได้ไหม หรือมันมีคนวะ หืม อ๋อ มันมีคนมาชาร์จเขานี่เอง รู้ละ นี่ไง มันมีคนมาชาร์จเขานะครับ
Surprise, motherfucker.
หมดนะทีนี้ อย่ายิงหลังเราเพื่อน ผมต้องการแค่แค่เกาะนะครับ รีบเคลียร์ตัวนี้นะ เราจะได้ไปต่อนะครับ เมื่อกี้เขายิงหลังเรามานะ อ๋อ ผมเห็นละ น็อกหนึ่ง เพื่อนเขาอยู่ไหนวะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนนะ เข้า cover ก่อนนะครับ เพื่อนเขาไปแล้วเหรอ ผมต้องจุ่มวงอะ เขาน็อกเฉยๆอะ โอเค พยายามใช้ตาเล็กมองหลังนะครับ เพราะว่ารู้สึกหลังจะไม่เคลียร์นะ แสงเหนือสวยมาก จะเล่นใจเย็นนะครับ เพราะว่าผมเล่นหนึ่งสี่เนี่ย ผมไม่ ไม่ค่อยได้แชมป์เท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นคนใจร้อนครับ ชอบวิ่งบวก ก็เลยตายบ่อยนั่นเองครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอนี่นะ
What?
ถ้าใครเก็บแรงก็รอได้นะครับ แต่ว่าผม ไม่ค่อย อันนี้กับแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมไปหาดีกว่านะครับ ขับรถหา อ๋อ ผมเห็นละ ไม่ต้องหาละ เขาน่าจะรู้นะ จะมาเปล่า อ๋อ โดด หืม โอเค น็อกหนึ่ง เพื่อนเขาไม่มาช่วยนะ โอเค เราน่าจะมีระเบิดอยู่ ย่องมาเหรอ โอ้โห แตกก่อน ผมจะเปลี่ยนฝั่งเล่นนะ พอละ อุ๊ย สะดุ้งเลย เพื่อนเขาอยู่ไหนอะ โอเค เล่นอย่างนี้ป่ะ เราต้องเปลี่ยนที่เล่นแล้วนะครับ ผมเห็นที่เล่นที่ดีละ เมื่อกี้ใครยิงผมอะ มีคนอยู่นี่เปล่าวะ ผมโดนซ้ายยิงนะเมื่อกี้ เหมือนจะมีนะ ข้างบนผมเนี่ย ไม่ออกไปเช็คเลย เดี๋ยวเขาตี้เดียวกันอะสามตัวใช่ไหม ใช่ปะ ลงมาแล้วนะ เขาน่าจะหาผมอยู่อะ ด่านนี้มันต้องวิ่งมานะครับ มันถึงจะได้ระยะยิงนะ โอ้ยมันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ใช้ตัว Third View ให้เป็นประโยชน์นะครับ ที พี พี นะ หรือเขาก็ไม่วิ่งมาวะ เมื่อกี้มันมี เอส เค เอส เคาะผมมา ตรงนี้แสดงว่า อ๋อ เออนี่ละ มีคนนึงครับ เฮ้ย เกินไป เจ็บแล้วเนี่ย โอ้โห ซวยละผมอะ เคยเหลือสองตัว เกินไปเมื่อกี้ ยิงไม่โดนเฉย น่าจะสองคนตรงนั้นนะ อ้อมขึ้นบนได้ป่าวะ เล่นได้ไหมเนี่ย ผมมีสโมกอยู่นะ ไม่กลัวเท่าไหร่ มีสโมกอยู่ เผื่อเขาไม่เห็นผมนะครับ มีตัวในบ้านตัวหนึ่งผมเห็นอะ ผมต้องเข้าไปหาเขาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง มาดิ เรียบร้อย หนึ่งหนึ่ง ใจร้อนเหรอเราอะ บางทีผมก็มองไม่เห็นนะ ตัวนึงอยู่ไหนวะ จะวิ่งข้ามได้ไหมเนี่ย ปูสโมกก่อนนะครับ ค่อยข้ามนะ โอเค สโมกขึ้นแล้ว ข้ามได้ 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 ไป Let's go โอเค เราเข้ามาในวงแล้วนะครับ หาตัวนึงนะ อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ ใช่ไหม ผมเห็นเขาอยู่ในบ้านนะ เอ้า ตัวนึงอยู่ไหนวะ อยู่กับผมปะเนี่ย จ้าเอ๋ ไม่มี มีแต่ first aid first aid ไม่ได้ใช้สักอัน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ ดูก่อนนะ ดูวงเลย ซื้อวงเราอะ หนึ่งหนึ่งนะครับผม ป๊าบ ป๊าบ วงไปไหนวะ โอ้ โอ้ย คือดี คือดีครับผม น่าจะดีนะ วงเราปะเนี่ย ใช่ป่ะ โอเค ผมรู้แล้ว อืมเขาต้องวิ่งมา เดี๋ยว ดีป่าวะเออดีดิ มันต้องวิ่งมา หรือเปล่าหรือผมต้องไปวะ ผมต้องไปนี่ว่า อะไรกูวะเนี่ย อะไรของผมวะ เนี่ยนะ จังหวะแบบนี้ใช้รถก็ได้นะครับ มันจะมีหินอยู่นะ ผมจะไปเล่นตรงหินนะ โอเคได้หินละ เราได้หินก่อนนะ เออให้เขายิงรถไปนะครับ โอเค ยิงรถทำไมเราเพื่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการบ่นของผมนั่นเอง อ้อผมนึกว่าจะไม่ได้แชมป์ซะละ โอเคครับผม ชิงรถทำไมเราอยู่นี่เว้ย โอ้โห ยับเลย บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.